สวัสดีครับ ปู่กับหลานน้อยพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับผม ตอนนี้หลานน้อยเดินทางมาถึง มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งว่าหลานน้อยเขาสิว่าจั่งใด สวัสดีครับ เอิ้นหอบหยังสองไม้สองมือ ฮะ เอามาให้ดูเหรอ โอ้ เครื่องมือเหรอ โอ้ ฮะ สวัสดีปู่ยัง
เอาไหนว่ามาหาปู่
<laughs> ไปแล้ว ไปหาเอื้อย วันนี้เอื้อยอยู่
มาจุ๊บปู่ก่อนเร็ว มาจุ๊บปู่ก่อน
เพื่อน แนวเอามาให้ปู่ถือ
มาจุ๊บปู่ก่อน
เอาไปเล่นกับพี่เหรอ เอามีอะไรบ้างน่ะ ไป ปู่จะเอาไปส่ง มึงหม่องเล่นเด็กน้อย ได้ตัวไหน เอามาแบบเนี้ย อ่ะ ขึ้นแบบนี้ <laughs> หม่องเล่นเด็กน้อยครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 17
จำชื่อไม่ได้ ตาตามาหาพี่มา
คุณไม่เล่นกับพี่เหรอ โอเค
หนูกินข้าวยังลูก
ยังค่ะ
เดี๋ยวพาน้องไปกินข้าวเด้อ กินนิดหน่อยแล้วก็ไปกินข้าว
โอเคค่ะ
ได้ไหมล่ะ แล้วทำไมมายกตัวนี้มาด้านข้างอีก
อ่ะ ตามมานะ
อ๋อ
เอ้ย มันสิตก
<laughs> หม่องเล่นเด็กน้อย เฮียนน้อยว่าซั่น
สวัสดีค่ะ
ตาตา เดี๋ยวตก ไม่เอา
กินทอดไข่ไหมเนาะ ใครอยากกินทอดไข่ไหมเนี่ย
ทางคนจัดนะ ตามประสามาเดียว
เฮ้ย จ้า มากินข้าวกันเร็ว ลาบเป็ด ต้มเป็ด
ลาบเป็ด ต้มเป็ด
ทอดเป็ด แล้วก็ย่าง
หมู
ข้อหมูกับย่างลิ้น
ย่างข้อหมู ย่างลิ้น
ที่อ่ำ
ลิ้นเป็ดบ่
บ่แม่น หมู มันเป็นหมู
ลิ้นหมู <laughs> วันย่างลิ้นเป็ดขึ้นหน่อยๆ มันก็สิขยันย่างแต่สนอก โอ้ อ่ำเป็ด อ่ำเป็ด อ่ำใส่เลือด เมื่อกี้นี่กินกับปิ้งปลานิลแล้วล่ะ แต่ว่าก็สิจวดอีกอยู่ เอาซ้ำกินได้ เสียดายกล้องโทรศัพท์ตัวนี้มันกลับกล้องบ่ได้ มันกลับกล้องไม่ได้ โอ้ยเนาะ ไมค์ก็ใส่บ่ติด ไม่ก็ใส่ไม่ติด
โอ้หอมมาก
เฮ้
ถอดร่วม
ยนะครับ
ชอบเลย
เอาอันนี้กรอบๆอันนี้ย่างใส่
ย่าง
ย่าง
ทอดร่วม
ทอดบนมันย่าง ปลายปีกจังซี่นะครับเป็นปลายปีก เป็นเครื่องใน อันนี้เป็นต้ม เป็ด
เอานี้มาให้ได้ไหม
อันนี้น้ำจิ้ม
มันกูไม่มี มันมีซอสบะเขือนะ
มีแคบหมูมีอย่างแน่นี่
อันนี้อะไรนะ
อันนี้แค่
หลายอย่างเลยนะครับ
ห่อมากินกับอันนี้ โอ้มีที่เด็ด
อันนั้นเครื่องไอ้
ทอดอัน
ทอดเครื่อง
เครื่องมัน
ของเคียงอันนี้เป็นย่าง
มาแล้วมากินข้าวแล้วลูกมา
หมักก็หมักแก
ใบเตยพาน้องมากินข้าวก่อนเร็ว
เดี๋ยวไปเอาจานมาใส่อันนี้ก่อนโอ้โหอ่ำ
อำนี่คือ ลาบเป็ดนั่นแหละครับแต่ว่าใส่เลือด ลาบสุกแล้วแล้วมาใส่เลือดที่หลัง
บ่หาใส่เครื่อง
ก็ได้โทรศัพท์มันกลับกล่องบ่ได้บ่คือซัมซุง ซื้อผิดนะครับ ซื้อผิด เขาว่าเป็นยังหรอก ต่อไปก็คงเป็นของใบเตยมั้ง หลานสาวมาแล้วอันนี้ใบเตยกับโพด โพเพียง นะครับ ชาวโพดนี่ที่มานอนกับใบเตยนะครับเนี่ยนี่ ผู้นั้นอยู่ป.2ป่ะป.2กับป.4ป่ะป.2กับป.4ได้เป็นเพื่อนกัน พี่ ผู้เพียงก็ป.2ใช่ไหมป.2นี่ปฮะ
พี่พลภาษา
ป.2ฮะสามชั้น
อ่ะ
ได้ทำชั้นก็เลยอยู่ป.2
อ๋อ ครูพิงก็น่าเรียน
พี่ผู้เพียงมีเหาไหม ว่าไม่มีเหา
ไม่รู้
พี่สองคนเนี่ยมีเหาเยอะนี่เนี่ย
มี
มีอยู่ป่ะ
ตัวหนึ่งไงที่แม่หาให้นะ
<laughs> พี่ใบเตยกับโพสเนี่ยเหาเยอะ
วันนั้นอยู่ดีๆก็ไต่ออกมา
เพื่อนนั่นครับลุงมาแล้วมาแล้ว
มาพูตะ
สาวผู้ตะยายตัวหน่อยครับ
เอาเราพุท
อาหารวันนี้ของมาเดี๋ยวซื้อมานะครับก็มี อำเป็ดนะครับ อำเป็ด
เดี๋ยวกินข้าวกัน
ทอดใส่เป็ดแล้วก็
ไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่
พวกทอดปีก
หน่อยแล้วเด่น
ตอนนี้เป็นทอด
ตอนแรกว่าจะซื้อไข่
หมูนะครับเนี่ยเป็นทอดหมู
เขาบอกเปิดบัตร
เป็นทอดน่าจะเป็นทอดข้อย่างตอนนี้เป็นต้มเป็ด อันนี้ก็ลาบเป็ดแต่ไม่ใส่เลือดใช่ไหม อันนี้ก็คือแจวจะมัดจำครับตัวนี้เราบางช่องนะครับ ตัวนี้แจวตัวนี้เป็นผักของมาจากร้านเป็ด โอ้ยครับพี่น้อง
อะไรที่หัวทำอะไร
อาหารเพียบเลยวันนี้ ครับผม ครับกล่อง ไทยกล่องหนาบัดนี้นะครับ แต่ว่าภาพมันงามๆอยู่ ภาพของโทรศัพท์เครื่องนี้ แต่ว่ามัน เวลาถ่ายมันจะกลับกล้องเลยบ่ได้ แล้วก็ไมค์ที่ผมซื้อมาราคา เพราะว่าสิเป็นราคาพันสองพัน มันก็เสียบแล้วมันไม่ติด ไทป์ซีเหมือนกันแต่ไม่ติดนะครับ ก็คือมันบ่รองรับทั่วไป มันไม่ standard นั่นแหละ ผมซื้อเครื่องผิดนะครับ จะผิดไหมเนาะ ผิดไปแล้วเราแก้ไขได้นะครับ แต่ว่าเราเงินเราซื้อไปแล้วมันเอาคืนไม่ได้
ใส่ไปนั่นละ
มา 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 เข้ามา เข้ามา เด็กน้อย เด็กน้อย มาเร็ว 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 มารวมตัวกันเร็ว มากินข้าวด้วยกันให้อร่อยแล้ว
มากินข้าว
มา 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 มื้อนี้ตุ้มโฮมลูกหลานนะครับ อยู่ครบเนี่ย อ้ายน้องก็อยู่แล้วมื้อนี้นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ ฝนตก ไปทำงานไม่ได้ พี่สาว พร้อมลงโค้งเลย
แมลงวันตอม
อย่างน้อยกินอันนี้กับทอดมันก็ได้
หนูอิ่มมาก
น้องยังไม่กินเลย กูตาครับ
กูตามาแล้ว มา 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 มา
นี่กินย่าง
กูตามากินหมูเร็วๆ เอ้ย
ครับผมมากินข้าวนำกัน จัดใส่จานเตียงเรียบร้อย นี่แหละครอบครัวพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับผม มีลูกหลาน
เอาตัว
อันนี้หลาน หลานแท้ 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 อันนั้นเพื่อนหลานนะครับ
แกะให้น้องเถอะ
ก็มีนายหนวด เนี่ย ลูกชายสองคนเนี่ยก็นั้นลูกไผ่ แซ่บๆ นำกันครับผม